อ่ะ
อ่ะวิธีการแก้ไขด้วยตัวเองง่ายๆนะครับ ถ้าสายติดเฟด หลังจากเฟดที่หกขึ้นไปยาวมานี่เลยนะ ถ้าเกิดเฟดเฟด หลังจากอันเนี้ยช่วงเนี้ยเฟดที่ห้าไล่ลงมาก็ขันคอก็หาย แต่ถ้าเกิดเฟดที่หกไล่ขึ้นไปเนี่ย จะต้อง มาหนุนตรงนี้ เกิดจากบางทีอาจจะ set up ต่ำไปอะไรอย่างนี้นะครับ ก็อ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวคลายสายให้หย่อนๆเลย โดยไม่ต้องแกะหมุดออกนะครับ คลายสายให้หย่อนๆแล้วก็หาคีม อย่างนี้ ดึงอันนี้ออกแล้วก็หาคีมหยิบอันนี้ออกมา เห็นไหมออกมาแล้วนะ
อืม
อ่า ออกมาแล้วปุ๊บใช่ไหมทีนี้เราก็หาอะไรที่มันเป็นแท่งๆ อย่างเช่นสมมุติอันนี้อ่ะเป็นหนวดกุ้งเห็นไหม
เห็นจ้ะ
อ่าหนวดกุ้งนะครับ ลองดูว่าให้มันพอดีกับร่องนะ อ่า พอดีอยู่นะ เราก็ตัด ตัดหน่อยแป๊บนึงนะ เอาให้มันพอดีกับร่อง โอเค ทีนี้เราตัดได้แล้ว อ่ะ เอาที่มันมีความหนาหน่อยนะครับ เจตนาคือเราต้องการหนุนให้มันสูงขึ้น ให้มันมีความหนานิดนึง อ่า เนี้ย ทีนี้เราก็วาง วางมันไป วางมันไปข้างล่าง อ่ะ เห็นไหม เห็นไหมรูปอ่ะ
เห็นจ้ะ
แล้วก็ อ่ะ เอาบาร์ใส่กลับไป เรียบร้อย ทีนี้ก็จะหนาขึ้นแล้ว ก็ขึงสาย แล้วก็ลองเช็คดูว่า เออโอเค มันหายหรือยัง ยังติดอยู่ไหม อ่า ถ้ายังไม่ติด เรา เอ้ย ถ้ายังติดอยู่ เราก็เอาออกมาใหม่ ทีนี้ก็หาเพิ่ม หนวดกุ้งอ่ะ เพิ่ม หรือว่าอะไรก็ได้ที่มันเป็นแบบพลาสติกอย่างนี้ก็ได้ อ่ะ พลาสติก เอ่อ เขาเรียกว่าไง พลาสติก หรือว่ากระดาษก็ได้ ให้มันมีความหนาหน่อย ตัดให้มันพอดีร่องนะครับ แล้วก็ใส่ไป อย่างนี้ อันนี้เป็นกระดาษ อ่ะ ใส่ไป แล้วก็ใหม่ แล้วก็ใส่ไปเหมือนเดิม อย่างนี้ อ่า โอเค ง่ายๆนะครับ ภายในหนึ่งนาที
โอเค